สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับ คลิปนี้ช่องพริกไทยดำสิมารายงานผลการแข่งขัน แบดมินตันรายการ เอส เอส บี ซี World Tour Final สองพันยี่สิบสี่ แข่งขันที่สนามหางโจวโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ ยิมเนเซียม เมืองหางโจวประเทศสาธารณสาธารณรัฐประชาชนจีน ทำการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ชิงเงินรางวัลรวมประมาณสองล้านห้าแสนเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาท แข่งขันเดี๋ยวนี้แข่งขันในรอบ group stage ครับ หรือว่ารอบแบ่งกลุ่มครับ วันที่ สอง ครับ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มจากตอนเช้าครับ ชายเดี่ยวกลุ่ม บี ครับ วิว กุลวุฒิวิทิตสาร ซึ่งเป็นมือห้าของโลกแล้วก็พบกับชียู่ฉี ซึ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกจากจีนครับ ผลการแข่งขันก็ปรากฏว่า ต้องแข่งขันกันถึง สาม เซตครับ วิวก็แพ้ไป หนึ่งต่อสอง เซตครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบสี่ สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า ซึ่งเซตสามกะตามที่เห็นแล้วครับนำไปหลายแต่ก็บ่สามารถรักษาสกอร์ได้ครับทำให้วิวก็ต้องไปลุ้นเข้ารอบพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ใช้เวลาในการแข่งขัน หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเก้านาทีครับ ชียูชีนี่เข้ารอบรองชนะเลิศแล้วครับชายเดี่ยวอีกคู่ครับในกลุ่มบีครับ โกไดนาราโอกะ นักแบดมินตันจากญี่ปุ่นครับ พบกับโจนาธานคริสตี้ นักแบดมินตันจากอินโดนีเซียครับ ผลปรากฏว่า นัดนี้จบเร็วกว่าที่คิดครับ จบไวโคไดบ่สามารถลากได้ครับ แพ้ให้คริสตี้ไป ศูนย์ต่อสอง เซตครับ ด้วยสกอร์ สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง ต่อ ยี่สิบเอ็ด ครับ โคไดนาราโอกะตกรอบครับ ส่วนโจนาธานคริสตี้ต้องไปวัดกับวิวมืออื่นครับ ประเภทยิงเดี่ยวกรุ๊ปบี อันเซยอง เป็นมือหนึ่งของโลกครับ จากเกาหลีใต้ ที่เมื่อวานชนะเมซายมาครับ พบกับอากาเนะยามากุชิจากญี่ปุ่นครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็แพ้ให้ฮานเยี่ยครับ ผลการแข่งขันมือนี้อากาเนะฟอร์มดีครับ บวกกับลูกเหนียวที่เป็น signature ของอากาเนะอยู่แล้วครับก็ทำให้อันเซยองแพ้ไป หนึ่งต่อสอง เกมครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบ ต่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด และ สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับ รอลุ้นในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับอากาเนะ อันเชยองกระรุ่นขึ้นกันครับ อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันครับ เมซ้ายสุภนิดาเกียรติทอง นักแบดมินตันของไทยนี่แหละครับที่เมื่อวานแพ้ให้กับอันเซยองครับ พบกับฮานเยี่ย ฮานเยี่ยนี่ที่ชนะอากาเนะครับ ผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าเมซ้ายแพ้ไปศูนย์ต่อสองเกมครับ สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ครับ ประเภทหญิงเดี่ยวในกลุ่มเอครับ หวังซียี่จากประเทศจีนครับ พบกับ อายะ โฮโอริจากญี่ปุ่นครับ ซึ่งอายะนี่เมื่อวานนี้ก็ชนะมาครับ แต่เกมนี้ก็ต้องแข่งขันกันถึงสามเซตครับ ผลปรากฏว่า หวังซียี่แพ้ไปแพ้อายะไปหนึ่งต่อสองเกมครับ ด้วยสกอร์ สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม แล้วก็ สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด ครับ หญิงเดียวอีกคู่ในกลุ่มเอครับ ครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ พบกับ เกโกเลียมาริสกาตุนจุงจากอินโดนีเซียครับวันนี้ดูเหมือนว่าครีม ว่าจะมานะครับแต่เซตแรก แต่ว่าก็มาบ่ครบบ่ครบครับมาบ่มาบ่สุด ผลปรากฏว่าครีมก็แพ้ไปหนึ่งต่อสองเกมครับด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ สิบต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ครับ สถานการณ์ของหญิงเดียวกลุ่ม เอ กับกลุ่ม บี ครับ กลุ่ม เอ นี่อายะโฮรินี่เขารอบรองชนะเลิศแล้วครับ นัดสุดท้าย เกโกเลียมาริสกาตุนจุงต้องวัดกับหวังซียี่ครับ ผู้ใดชนะก็เข้ารอบครับ ส่วนกลุ่ม บี ครับ ฮานเยี่ยนี่เขารอบรองชนะเลิศแล้วครับ มืออื่นเนี่ยถ้าอันเซยองชนะฮานเยี่ยได้ก็เข้ารอบทันทีครับ สำหรับอากาเนะยามากุชินี่ต้องชนะเมไซครับและก็รุ่นให้ฮานเยี่ย ชนะอันเซยองครับถึงจะมีสิทธิ์เข้ารอบ ประเภทชายเดี่ยวอีกครับในรอบในกลุ่ม เอ ครับ ซึ่งแข่งกันตอนค่ำครับ โจเทียนเฉินครับจากเกาหลีใต้โอ้จาก ขอโทษครับ จาก ไต้หวันครับแข่งกับ เลียซีเฟงจากจีนครับผลปรากฏว่า โจเทียนเฉินก็แพ้ไป หนึ่งต่อสองเกมครับโดยสกอร์ ยี่สิบเอ็ด ต่อสิบแปดแล้วก็สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดครับ จะโจเทียนเฉินก็ น่าจะตกรอบครับ หรือจึงใดก็รัวรัวคู่หลังครับเพราะคู่หลังยังบ่แข่ง แล้วก็ลิซิเฟิงกับไปรุ่นมืออื่นครับ ตัวคู่หลังกำลังแข่งอยู่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจช่องพริกไทยดำ Channel ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ